หัวข้อที่พูดวันนี้ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรอาารลุอรหันมันเป็นแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์แม่เดินมาดูที่เนี่ยอะไรมันอยู่ในรถนี่หยิบออกมาหยิบออกมาเมื่อหยิบออกมาแล้วก็ต้องขอปิดก่อนเดินมาตรงนี้ท่านผู้เจริญครับโอ้ เห็นหรือยังที่เห็นนี่คือพระจติกที่แขวนผ้าเคยลงไปหลายคลิปเมื่อจั้แปดเก้าปีก่อนคนฟังไม่เข้าใจเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วรู้ไม่คิดไปเรียบร้อยแล้ว,ลวคืออะไรมีหีมีนมเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิงเมื่อเอาไอ้นี่ชนกันภาษาไทยเรียกว่าตีชิง ท่าทางถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่กระเด้าคนนี้ทีกระเด้าคนนี้ทีท่าอย่างนี้เขาเรียกว่าดูดลมดูดขวาดูดตายท่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเลียหีใครจะไปเลียหีห,หมาเลียหีคนเลียหีหมูหีควายกูไม่รู้แต่กูชอบเลียหีคน พอหีมันหอมดีมันดีไหมเออถ้ามึงชอบเลียหีหมามึงก็ไปเลียไปอย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะถ้ามึงชอบเลียหีหมาก็ไปเลียม,มึงชอบเลียหีควายหีหมูแต่กูเลียหีคนเอาเลียคลิกูม,มีสองหีดับเบิลหี้มดูน้ำหน,นัผมทำอย่างเมื่อกี้นี้ให้ดูกราบขอขอมาด้วย ไม่ใช่เรื่องรามกจกเปรตคำพูดผมเนี่ยสื่ออะไรไม่ได้ผมบอกว่าอย่างนี้เรียกกันดูดลมอย่างนี้เรียกกันเลียหีหีหอมหีอร่อยหีรอร่อยมากเลยหน้าเลียอย่างนี้เรียวกว่ากระเด้าหี